คลิปนี้แม่จันกะสิพาเข้าครัวผัดแตง เฮ็ดกับข้าวเนาะพี่น้องเนาะผัดแตงตั้งกระทะ จุดแก๊สจุดไฟใส่แก๊สเด้อจ้ะ ในครัวเนาะ ทำกับข้าวผัดแตงมีแตงที่เราหั่นไว้แล้ว ผัดแตงใส่ไข่จ้ะพี่น้อง ใส่น้ำมันไม่ต้องใส่เยอะนะคะน้ำมันก็ ไม่ใส่หลายปานใดเนาะ ใช้น้ำมันพืช กระเทียมที่เราโขลกไว้ โขลกใส่โคกไว้เรียบร้อยแล้วกระเทียม นี่คือกระเทียม เทียมที่เขาตำโป๊กโป๊กโขกโขกนะคะใส่โคกตำ ผัดกับข้าว ผัดกระเทียมให้หอมๆเนาะ ไข่ไก่แล้วก็ใส่ไข่ ในการทำกับข้าว ไข่ไข่สองลูก ไข่ลงไป ก็แตงลงไปนะคะ ที่บ่เห็นนะคะนอกกระทะอ่ะ แตงลงไป แตงที่หั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว แตงนี้บ่ปอกเปียกแล้วจ้ะ ยายจันจะไม่เอาเปลือกออกนะ เพราะว่าแตงอ่อนๆจ้ะไม่ต้องเอาเปลือกออก ก็ใช้ผงปรุงรสนิดหน่อย ผงปรุงรส ใส่เพื่อให้มันมีรสชาติจักหน่อยเนาะ ใส่ไอ้ ผงนัวนิดนึงปลายซ้อน ผงนัวแล้วก็ซอสฝาเขียว เครื่องครัวของเรา แล้วก็น้ำมัน รสเติมความอร่อยสักนิดนึง ก็น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายขาว เพื่อความกลมกล่อม นี่แหละจ้ะ แค่นี้แหละ กับข้าวบ้านๆทำง่ายๆสไตล์ยายจันทร์พาแซ่บ ทำกับข้าวบ่ยุ่งบ่ยากปานใดหรอกเนาะค่ะทำน้ำปลานิดนึง ข้างกระทะ ผัดแตงใส่ไข่ หอมแล้วจ้ะ แล้วก็มีมะเขือ ใส่ลงไป นี่แหละจ้ะ ล้างดีๆแล้วก็มาปาดใส่ ก็เนาะเพิ่มสีสันให้กับ กับข้าวของเรา เพิ่มสีสันความสวยงาม รู้สึกว่าจะแห้งนิดนึงนะคะเราต้องเอาน้ำใส่นิดนึง น้ำอุ่นน้ำร้อนที่เราต้มไว้ ใส่ลงไปนิดนึง เพื่อให้มีน้ำนิดนึงเนาะ เมนูผัดแตงใส่ไข่ กับข้าวยายจันทร์พาแซ่บทำง่ายๆจ้ะ เรื่องเมนูอาหารคิดค้นขึ้นมาทำแต่เฮามีแตงเฮาก็คิดได้ว่าเฮาสิเฮ็ดหยังเนาะ มีหมูก็ผัดใส่หมูจ้ะมีไข่ก็ผัดใส่ไข่เนาะ ยายจันทร์ก็บ่ยากปานใดกับข้าว กินง่ายๆ เมนูผัดแล้วก็ตำตำแตงด้วย มีการตำแตงพร้อมด้วยพี่น้อง นี่ก็ทิ้งไว้ให้แตงสุกนิดนึงนะคะ ขอบคุณในการรับชมค่ะ วิถีชีวิตของ ยายจันทร์พาแซ่บ เฮ็ดกับข้าวอยู่ในครัวจ้ะ ทำกับข้าวแบบง่ายๆแบบสไตล์ยายจันทร์พาแซ่บอาหารบ้านๆของเรา ทำง่ายๆกินง่ายๆอร่อยทุกครั้งที่เราทำเนาะ นี่แหละค่ะ ผัดแตง ผัดแตงใส่ไข่ ผัดไข่ใส่แตงผัดแตงใส่ไข่ <laughs> เมนูง่ายๆอยู่ในครัวสไตล์บ้านๆยายจันทร์พาแซ่บจ้าขอบคุณในการรับชมนะคะ เอาตั้งกล้อง กระทะอยู่ใกล้ๆอืม นะคะก็น่าแซ่บอยู่เด้อจ้ะเด้อกินแบบ ง่ายๆสไตล์ ยายจันทร์พาแซ่บเหมือนเดิมผัดแตงใส่ไข่ แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะ แค่นี้ก็กินได้แล้วสำหรับครัวเล็กๆครัวบ้านๆ สไตล์ลูกทุ่งบ้านนา คนอีสานบ้านเฮากินซ้ำนี่ล่ะจ้าแซ่บคือเก่า ขอบคุณในการรับชมเด้อจ้ะ เดี๋ยวยายจันทร์สิพาเฮ็ดกับข้าว อิหยังมื้อใดสิเฮ็ดให้เบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ